เชิญมาขับเพลงสรรเสริญพระเจ้า เชิญมาพวกเราเข้าเฝ้าพระองค์ ทรงเป็นมิ่งขวัญชีวิตปวงชน ขอเชิญทุกคนร่วมสดุดี ขอขอบพระคุณเจ้าฟ้าทาตรี ผู้เรืองฤทธีกว่าพระอื่นใด เป็นจอมกษัตริย์ครองโลกทั่วไป ดูแลชาวไทยดังนายชุมพา เชิญมาขับเพลงสรรเสริญพระเจ้า เชิญมาพวกเราเข้าเฝ้าพระองค์ ทรงเป็นมิ่งขวัญชีวิตปวงชน ขอเชิญทุกคนร่วมสดุดี
เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต ขอพระสถานของพระเยซูคริสต์เจ้าความรักของพระบิดา และความสนิทสัมพันธ์ของพระจิตสถิตกับท่านทั้งหลาย พี่น้องให้เรายอมรับว่าเราเป็นคนบาปเพื่อจะได้ร่วมพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์นี้อย่างสมควร ข้าพเจ้าขอสารภาพต่อพระเจ้าผู้ทรง
สรรพานุภาพและต่อพี่น้องด้วยว่าข้าพเจ้าได้ทำบาปมากมายด้วยกายวาจาใจและด้วยการละเลยข้าพเจ้าเป็นคนบาปข้าพเจ้ายอมรับว่าเป็นคนบาปดังนั้นขอพระนางมารีผู้ทรงเป็นพรหมจารีเสมอขอทูตสวรรค์และนักบุญทั้งหลายและพี่น้องด้วยช่วยวิงวอนพระเจ้าเพื่อข้าพเจ้าด้วยเถิด
ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพทรงพระกรุณาอภัยบาป และนำเราไปสู่ชีวิตนิรันดร
อาเมน
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระคริสตเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระคริสตเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ให้เราภาวนา ข้าแต่พระเจ้าโปรดทรงพิทักษ์รักษาประชากรของพระองค์ไว้ ให้รู้จักประกอบกิจการดีงามเสมอ โปรดทรงพระกรุณาบรรเทาใจเขาให้ได้รับความช่วยเหลือในปัจจุบัน จะได้ทรงนำทุกคนไปรับพระพรนิรันดรด้วยเถิด ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้า พระบุตรผู้ทรงจำเริญและครองราชย์เป็นพระเจ้าหนึ่งเดียวกับพระองค์และพระจิตตลอดนิรันดร
บทอ่านจากหนังสือประกาศกเยเรมี บัดนี้เขาทั้งหลายพูดว่า มาเถิด เราจงวางแผนปองร้ายบรรประกาศกเยเรมี เพราะว่าธรรมบัญญัติจะไม่สูญหายไปจากบรรดาสมณะ คำปรึกษาย่อมไม่ขาดไปจากบรรดาผู้มีปรีชา และการประกาศพระวาจา ไม่ขาดไปจากบรรดาประกาศก มาเถิดเราจงพูดใส่ร้ายเขา อย่าไปสนใจฟังคำพูดของเขาเลย ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าโปรดทรงสนพระทัยข้าพเจ้า โปรดทรงฟังเสียงคู่อริของข้าพเจ้าเถิด ความชั่วเป็นการตอบแทนความดีหรือ เขากำลังขุดหลุมไว้ดักข้าพเจ้า โปรดทรงระลึกว่าข้าพเจ้าเคยยืนเฉพาะพระพักตร์ เพื่อทูลขอความดีให้เขา เพื่อหันพระพิโรธของพระองค์ไปจากเขา พระวาจาของพระเจ้า โปรดทรงพระเมตตา เถิดพระเจ้าข้า เพราะข้าพเจ้าทั้งหลายได้ทำบาป โปรดทรงดึงข้าพเจ้าออกจากบ่วงแล้วที่บรรดาศัตรูวางดักไว้ เพราะพระองค์ทรงเป็นที่ลี้ภัยของข้าพเจ้า ข้าพเจ้ามอบจิตใจไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าผู้ซื่อสัตย์ พระองค์ใส่ทุไถ่กู้ข้าพเจ้า โปรดทรงพระเมตตาเถิดพระเจ้าข้า เพราะข้าพเจ้าทั้งหลายได้ทำบาป ข้าพเจ้าได้ยินหลายคนใส่ความข้าพเจ้า มีความน่าสะพรึงกลัวอยู่รอบด้าน เขาคบคิดการปรักปรำข้าพเจ้า วางแผนจะเอาชีวิตของข้าพเจ้า เชิญรับ โปรดทรงพระเมตตาเถิดพระเจ้าข้า เพราะข้าพเจ้าทั้งหลายได้ทำบาป แต่ข้าพเจ้าวางใจในพระองค์ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพเจ้ากล่าวว่าพระองค์คือพระเจ้าของข้าพเจ้า วันเวลาของข้าพเจ้าอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ ขอพระองค์ทรงช่วยข้าพเจ้าให้พ้นจากเงื้อมือของศัตรู และจากผู้ที่เบียดเบียนข้าพเจ้าเถิด เชิญรับ โปรดทรงพระเมตตาเถิดพระเจ้าข้า เพราะข้าพเจ้าทั้งหลายได้ทำบาป เชิญยืน ขอสรรเสริญเยินยอพระองค์ ราชาธิราชผู้ทรงเกียรตินิรันดร พระเยซูคริสต์เจ้าเสด็จมาเพื่อรับใช้ และมอบชีวิตของพระองค์เพื่อมวลมนุษย์ ขอสรรเสริญ เยินยอพระองค์
ราชาธิราชผู้ทรงเกียรตินิรันดร พระเจ้าสถิตกับท่าน บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญมัทธิว
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าค่ะ
เวลานั้นพระเยซูเจ้ากำลังเสด็จขึ้นไปยังกรุงเยรูซาเล็ม พระองค์ทรงพาเฉพาะอัครสาวกสิบสองคนออกไป แล้วตรัสแก่เขาขณะเดินทางว่า บัดนี้พวกเรากำลังขึ้นไปยังกรุงเยรูซาเล็ม บุตรแห่งมนุษย์จะถูกมอบแก่บรรดาหัวหน้าสมณะ และบรรดาธรรมาจารย์ เขาจะถูกตัดสินประหารชีวิต และจะถูกมอบให้คนต่างชาติสบประมาทเยาะเย้ย โบยตีและนำไปตรึงกางเขน แต่วันที่สามบุตรแห่งมนุษย์จะกลับคืนชีพ มารดาของบุตรเสเบดีเข้ามาเฝ้าพระองค์พร้อมกับบุตร นางกราบลงทูลขอสิ่งหนึ่งจากพระองค์ พระองค์จึงตรัสถามนางว่า ท่านต้องการอะไร นางทูลว่า ขอพระองค์ทรงอนุญาตให้บุตรทั้งสองคนของข้าพเจ้า นั่งข้างขวาคนหนึ่ง นั่งข้างซ้ายคนหนึ่งในพระอาณาจักรของพระองค์ พระเยซูเจ้าตรัสตอบว่า ท่านไม่รู้ว่ากำลังขออะไร ท่านดื่มถ้วยซึ่งเราจะดื่มได้หรือไม่ เขาทั้งสองทูลตอบว่า ได้พระเจ้าข้า พระองค์ตรัสกับเขาว่า ท่านจะดื่มถ้วยของเรา แต่การที่จะนั่งข้างขวาหรือข้างซ้ายของเรานั้น ไม่ใช่หน้าที่ของเราที่จะให้ แต่สงวนไว้สำหรับผู้ที่พระบิดาของเราทรงจัดเตรียมไว้ เมื่อได้ยินดังนั้นอัครสาวกอีกสิบคน รู้สึกโกรธพี่น้องสองคนนั้น พระเยซูเจ้าจึงทรงเรียกทุกคนมาพบตรัสว่า ท่านทั้งหลายย่อมรู้ว่าคนต่างชาติที่เป็นหัวหน้า ย่อมเป็นเจ้านายเหนือผู้อื่น และเป็นผู้ใหญ่ และผู้ใหญ่ย่อมใช้อำนาจบังคับ แต่ท่านทั้งหลายไม่ควรเป็นเช่นนั้น ผู้ที่ปรารถนาจะเป็นใหญ่ จะต้องทำตนเป็นผู้รับใช้ผู้อื่น และผู้ใดที่ปรารถนาจะเป็นคนที่หนึ่ง ในบรรดาท่านทั้งหลาย ก็จะต้องทำตนเป็นผู้รับใช้ เหมือนกับที่บุตรแห่งมนุษย์ มิได้มาเพื่อให้ผู้อื่นรับใช้ แต่มาเพื่อรับใช้ผู้อื่น และมอบชีวิตของตนเป็นสินไถ่เพื่อมวลมนุษย์ พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญเถิด
วันนี้พระวรสารพระเยซูเจ้าบอกกับบรรดาอัครสาวกว่าพระองค์จะไปกรุงเยรูซาเล็ม และที่กรุงเยรูซาเล็ม พระองค์จะถูกทนทรมานจะต้องแบกกางเขน นี่เป็นเรื่องราวที่พระเยซูเจ้าบอกกับบรรดาศิษย์ และพระองค์ก็ให้คำสอนให้บรรดาศิษย์นั้นได้เข้าใจว่าการแบกกางเขนนั้นเป็น หนทางสำคัญที่ พระเยซูเจ้าบุตรแห่งมนุษย์นั้นจะต้องยอมรับแบกกางเขนนั้น คำสอนนี้ต้องการที่จะบอกกับบรรดาคาสาวกทุกคนบอกกับเราทุกคนว่า เราเองทุกคนนั้นก็ต้องแบกกางเขนด้วย อะไรคือกางเขนในชีวิตของเรา ความยากลำบากในชีวิตการที่ต้องทำในสิ่งที่ไม่ได้เป็นไปในสิ่งที่เราคิดนั้นมันคือกางเขนเสมอ ประกาศกเยเรมีก็เคยพบกับความยากลำบากแบบนั้น มี คนปองร้ายเยเรมี และที่สุดแล้วเยเรมีก็ สวดภาวนาขอพระเจ้าได้สนใจ สิ่งที่ตนเองนั้นได้พยายามทำข้าแต่พระเจ้าโปรดสนพระทัยข้าพเจ้า โปรดทรงฟังเสียงคู่อริของข้าพเจ้า คู่อริของเยเรมีได้ ได้ปองร้ายเยเรมีทำดีและเยเรมีก็มีความรู้สึกว่า ความดีที่ตนเองนั้นจะได้รับการตอบแทนเป็นเป็นการปองร้ายเป็นความชั่ว มันคือ ลักษณะของกางเขนที่เยเรมีต้องแบก ทำดีแต่ไม่ได้ดี ทำดีแล้วยังถูกปองร้าย นี่เป็น เรื่องราวที่ยังคงมีอยู่ในสังคมของเราด้วย การถูกเข้าใจผิดการถูกวิพากษ์วิจารณ์มันเป็นกางเขนอันหนึ่งที่เราต้องพบในชีวิต พระเยซูเจ้าเองพระองค์สอน สอน ลูกศิษย์ของพระองค์อัครสาวก เวลาที่ แม่ของ ยากอบกับยอนไปหาพระเยซู ไปขอถึงรางวัลที่จะได้รับแล้วพระเยซูเองก็ถามว่า ลูกของท่านสองคนพร้อมที่จะแบกกางเขนไหม และที่สุดแล้วพระเยซูเจ้าเองก็ยังสอนว่า กางเขนที่สำคัญที่พวกเราทุกคนต้องแบกนั้นก็คือการรับใช้ซึ่งกันและกัน พูดถึงการรับใช้นั้นคือการยอม ยอมลด ฐานะเกียรติตำแหน่งเพื่อจะช่วยเหลือกันและกัน นี่เป็นคำสอนอีก ประการหนึ่งที่พระเยซูเจ้าเองสอนเรา ซึ่งกางเขนการรับใช้นั้นก็คือกางเขนอันหนึ่งที่เรา เรา สามารถที่จะทำได้ในชีวิตเสมอๆมหาพจน์เป็นช่วงเวลาที่เราจะไตร่ตรองเรื่องราว ที่พระเยซูเจ้าเองพระองค์ จะ ยอมทนทุกข์ทรมานเพื่อไถ่บาปของเรา ก็ขอให้คำสอนของพระเยซูที่สอนเรื่องการ รับใช้ซึ่งกันและกันนั้น ได้เป็น แนวทางในการปฏิบัติในชีวิต การรู้จักบังคับใจของเราเองทำในสิ่งที่เราไม่ชอบ รู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และช่วยเหลือกันและกัน นั่นคือกางเขนที่งดงามที่พระเยซูเจ้าเองสอนให้เราทุกคนนั้นได้ยินดีที่จะปฏิบัติ ขอพระพรของพระช่วยเรานั้นได้เข้าใจทางแห่งกางเขนในชีวิตซึ่งมีอยู่เสมอในชีวิตของเรา ข้าแต่พระเจ้าแห่งสกลโลกขอถวายพระพรพระมีพระทัยเมตตาประทานปัง ซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้ อันเป็นผลมาจากแผ่นดินและน้ำพักน้ำแรงของมนุษย์และจะเปลี่ยนเป็นอาหารบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายมีชีวิต
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเจ้าแห่งสกลโลกขอถวายพระพรพระมีพระทัยเมตตาประทานเหล้าองุ่น ซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้อันเป็นผลมาจากต้นองุ่นและน้ำพักน้ำแรงของมนุษย์และจะเปลี่ยนเป็นเครื่องดื่มชุบเลี้ยงจิตใจข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
พี่น้องจงภาวนาขอให้พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพทรงรับการถวายบูชาของข้าพเจ้าและของท่านทั้งหลายเถิด
ขอพระเจ้าทรงรับการถวายบูชานี้เพื่อเทิดพระเกียรติพระองค์ทั้งเพื่อประโยชน์ของชาวเราและพระศาสนาจักรศักดิ์สิทธิ์ด้วยเถิด
ข้าแต่พระเจ้าโปรดทรงพระกรุณาทอดพระเนตรสักการะบูชาที่ข้าพเจ้าทั้งหลายทูลถวายแด่พระองค์ ขอให้การแลกเปลี่ยนศักดิ์สิทธิ์นี้ได้ปลดเปลื้องข้าพเจ้าทั้งหลาย ให้พ้นพันธะของบาปด้วยเถิดทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
จงสำรวมใจระลึกถึงพระเจ้า
เรากำลังระลึกถึงพระองค์
ให้เราขอบพระคุณพระเจ้าพร้อมกันเถิด
เหมาะสมและชอบยิ่งนัก
ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์สถิตนิรันดรพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพเป็นการเหมาะสมถูกต้องแท้จริงและเป็นมิ่งมงคล ที่จะขอบพระคุณพระองค์ตลอดกาลทุกสถานแห่งหน เพราะพระองค์ทรงบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้รอดพ้น พระองค์ทรงกำหนดเวลาพิเศษ ให้บรรดาบุตรของพระองค์ตัดกิเลสชำระจิตใจให้บริสุทธิ์รู้จักใช้สิ่งอนิจจังในโลกนี้อย่างถูกต้อง โดยมีใจจดจ่อกับสมบัติอันถาวรในโลกหน้า ดังนั้นข้าพเจ้าทั้งหลายร่วมกันถวายพระเกียรติสดุดีพร้อมกับเทพนิกรและบรรดานักบุญเป็นนิจการว่าดังนี้
ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าจอมจักรวาลพระสิริรุ่งโรจน์แผ่ไปทั่วฟ้าดินสาธุการพระเจ้าสูงสุดขอถวายพระพรแด่ผู้เสด็จมาในพระนามของพระเจ้าสาธุการพระเจ้าสูงสุด
ข้าแต่พระบิดาเจ้าพระองค์ทรงเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์อย่างแท้จริง และทรงเป็นบ่อเกิดอันประเสริฐแห่งความศักดิ์สิทธิ์ทุกประการ โปรดทรงพระกรุณาส่งพระจิตเจ้ามาบันดาลให้ปังและเหล้าองุ่นนี้ศักดิ์สิทธิ์ เปลี่ยนเป็นพระกาย และพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เจ้าสำหรับข้าพเจ้าทั้งหลาย ก่อนที่พระคริสต์เจ้าจะทรงมอบพระองค์เพื่อรับทรมานโดยสมัครพระทัย พระองค์ท่านทรงหยิบปังขอบพระคุณบีออกประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่า รับปังนี้ไปกินให้ทั่วกัน นี่เป็นกายของเราที่จะมอบเพื่อท่าน ในทำนองเดียวกันเมื่อการเลี้ยงอาหารค่ำเสร็จแล้วพระองค์ท่านทรงหยิบถ้วยเหล้าองุ่น ขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่า รับถ้วยนี้ไปดื่มให้ทั่วกัน นี่เป็นถ้วยโลหิตของเรา โลหิตแห่งพันธสัญญาใหม่อันยืนยง โลหิตซึ่งจะหลั่งออกเพื่ออภัยบาปสำหรับท่านและมนุษย์ทั้งหลาย จงทำการนี้เพื่อระลึกถึงเราเถิด ให้เราประกาศพระธรรมล้ำลึกแห่งความเชื่อ
พระคริสตเจ้าได้สิ้นพระชนม์พระคริสตเจ้าทรงกลับคืนพระชนชีพ พระคริสตเจ้าจะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังระลึกถึงการสิ้นพระชน และการกลับคืนพระชนมาชีพของพระคริสตเจ้า ขอน้อมถวายปังอันบันดาลชีวิตกับถ้วยโลหิตอันบันดาลความรอดนี้แด่พระองค์ ขอขอบพระคุณที่ทรงเลือกสรรข้าพเจ้าทั้งหลาย ให้มารับใช้เฉพาะพระพักตร์พระองค์ ข้าพเจ้าทั้งหลายกราบวอนขอโปรดให้พระจิตเจ้าทรงรวบรวมทุกคน ที่รับพระกายและพระโลหิตของพระคริสตเจ้าแล้วให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน โปรดทรงระลึกถึงพระศาสนจักรที่แผ่ขยายไปทั่วโลกให้มีความรักสมบูรณ์เป็นหนึ่งเดียวกับสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิส พระสังฆราชฟรังซิสเซเวียเกรียงศักดิ์และคณะสงฆ์ด้วยเถิดพระเจ้าข้า โปรดทรงระลึกถึงพี่น้องที่ได้หลับไปพร้อมกับหวังจะได้กลับคืนชีพตลอดจนบรรดาผู้ล่วงลับไปแล้วทุกคนโปรดนำบุคคลเหล่านี้เข้าชมพระบารมีด้วยเถิด ในที่สุดโปรดทรงพระกรุณาให้ข้าพเจ้าทั้งหลายสมควรมีส่วนในชีวิตนิรันดร กับพระนางมารีพรหมจารีพระชนนีพระเจ้า นักบุญโยเซฟพระสดาของพระนาง บรรดาอัครสาวกนักบุญทุกท่าน บุญยราศีนิโคลัส และบุญยราศีชาวไทยทุกองค์ผู้ปฏิบัติตามพระประสงค์ตลอดมา โปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเทิดพระเกียรติสดุดีพระองค์ โดยพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรของพระองค์ อาศัยพระคริสตเจ้าพร้อมกับพระคริสตเจ้าและในพระคริสตเจ้า ข้าแต่พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพพระองค์ทรงพระสิริรุ่งโรจน์กับพระจิตเจ้าตลอดนิรันดร ให้เราภาวนาตามที่พระคริสตเจ้าทรงสอน
ข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลายพระองค์สถิตในสวรรค์พระนามพระองค์จงเป็นที่สักการะพระอาณาจักรจงมาถึงพระประสงค์จงสำเร็จในแผ่นดินเหมือนในสวรรค์โปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้าเหมือนข้าพเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่นโปรดช่วยข้าพเจ้าไม่ให้แพ้การผจญแต่โปรดช่วยให้พ้นจากความชั่วร้ายเถิด
โปรดเถิดพระเจ้าข้าโปรดช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายให้พ้นพยันตรายทั้งสิ้น โปรดประทานสันติสุขทุกวันนี้ทรงพระกรุณาให้พ้นบาปและปลอดภัยจากความวุ่นวายใดๆตลอดไป ขณะที่หวังจะได้รับความสุขและรอรับเสด็จพระเยซูคริสต์เจ้าพระผู้กอบกู้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เหตุว่าพระอาณาจักรพระอานุภาพและพระสิริรุ่งโรจน์เป็นของพระองค์ตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ตรัสกับอัครสาวกว่าเรามอบสันติสุขให้ท่านเราให้สันติสุขของเราแก่ท่าน โปรดอย่าทรงถือโทษข้าพเจ้าแต่โปรดทอดพระเนตรเห็นความเชื่อในพระศาสนจักรของพระองค์ และโปรดให้พระศาสนจักรสงบราบรื่นมีสามัคคีธรรม ตามพระประสงค์ของพระองค์ผู้ทรงจำเริญและครองราชย์ตลอดนิรันดร
อาเมน
ขอให้สันติสุขของพระคริสต์เจ้าสถิตกับท่านทั้งหลายเสมอ ให้เรามอบสันติสุขของพระคริสตเจ้าแก่กันและกัน
ลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิด ลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิด ลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกโปรดประทานสันติสุขเถิด
นี่คือลูกแกะพระเจ้านี่คือผู้ทรงลบล้างบาปของโลกผู้ที่พระเจ้าทรงเรียกมาร่วมงานเลี้ยงของพระองค์ย่อมเป็นสุข
พระเจ้าข้าข้าพเจ้าไม่สมควรจะรับเสด็จมาประทับอยู่กับข้าพเจ้าโปรดตรัสเพียงพระวาจาเดียวและจิตใจข้าพเจ้าก็จะบริสุทธิ์
พระกายพระคริสตเจ้า
อาเมน
ให้เราภาวนา ข้าแต่พระเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย ข้าพเจ้าทั้งหลายวอนขอให้ศีลศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งพระองค์ประทานให้เป็นมัดจำว่า ข้าพเจ้าทั้งหลายจะได้รับชีวิตอมตะ ช่วยนำข้าพเจ้าทั้งหลายไปรับความรอดพ้นนิรันดรด้วยเถิด ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
ข้าแต่พระเจ้าโปรดทรงให้ผู้รับใช้ของพระองค์ได้รับความคุ้มครองป้องกัน และพระราชทานอย่างบริบูรณ์ โปรดประทานความรอดพ้นทั้งกายและจิตใจ โปรดประทานความรักฉันพี่น้องอย่างเต็มเปี่ยม ทรงให้เขามีจิตใจจงรักภักดีต่อพระองค์ตลอดไปด้วยเถิด ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพ พระบิดาและพระบุตร และพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด
อาเมน
พิธีบูชาขอบพระคุณจบแล้ว จงไปในสันติสุขของพระคริสตเจ้าเถิด
ขอขอบพระคุณพระเจ้า พิธีกรรมจบลงครั้งนี้ ลูกยินดีทำตามพระวาจา ชีวิตช่างแสนมีค่า เมื่อร่วมบูชา มิสาแห่งใจ เรียนรู้เพื่อช่วยผู้อื่น ทำให้สดชื่นรื่นรมสมฤทัย